บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะร่วมสอบสวนผู้ต้องหาคดีขว้างระเบิดบริเวณศาลอาญาชุดที่2นะคะโดยพบความเชื่อมโยงกับกลุ่มนายทุนชาวต่างชาติด้วยนะคะขณะเดียวกันค่ะวันนี้นะคะจะส่งตัวทั้งหมดฝากขังที่ศาลทหารค่ะ ทหารจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ค่ะควบคุมตัวผู้ต้องหาชุดที่ 2 คดีร่วมกันวางแผนก่อเหตุปาระเบิด RGD5 หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเมื่อคืนวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน 4 คนประกอบด้วยนายชาญวิทย์จริยานุกูลนายสรรเสริญศรีอุ่นเรือนนายวิชัยอยู่สุขและนายนรพัฒน์เหลือผลส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งข้อกล่าวหาโดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมชุดสืบสวนร่วมสอบปากคำในเบื้องต้นค่ะหลังการสอบสวนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงภาพรวมว่าตำรวจได้ออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วทั้งสิ้น 14 คนคุมตัวได้ 12 คนส่วนอีก 2 คนที่ยังจับกุมไม่ได้คือนายวีรศักดิ์โตวังจรหรือใหญ่พัทยาและนายมนูญชัยชนะหรืออเนกซานฟรานสำหรับผู้ต้องหาทั้ง 4 คนที่ทหารคุมตัวส่งมอบเบื้องต้นให้การว่ารู้จักกับนางสุภาพรมิตรอารักษ์หรือเดียที่ถูกระบุว่าเป็นผู้จ้างวานโดยได้ร่วมการประชุมวางแผนและแบ่งหน้าที่กันก่อเหตุค่ะ
อยู่กันในกระบวนการเดียวกันเพียงแต่ว่า แบ่งหน้าที่กันทำอาจจะเป็นคนละชุดกัน
แม่งไม่
นะครับเป็นคนละชุดกันแต่ว่า จากคำให้การของผู้ต้องหา นะครับได้รับฟังคำบอกเล่ามาว่าเป็น
แต่ผมยกสุด 12อ่ะเพราะขี้เกียจดับ
กลุ่มเดียวกันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกัน
ทั้งนี้นะคะผู้ต้องหาทั้ง 4 คนค่ะจะถูกนำตัวไปฝากขังยังศาลทหารในวันนี้ขณะที่ในวันที่ 18 มีนาคมทหารจะส่งตัวผู้ต้องหาที่อยู่ในความควบคุมอีก 4 คนคือนายนเรศอินทรโสภานายเจษฎาพงษ์วัฒนพรชัยสิรินางสุภาพรหรือเดียและนางวาสนาบุตรดีให้ตำรวจสอบสวนทางด้านพลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดชผู้บังคับการตำรวจนครบาล 6 นะคะเปิดเผยว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง 4 ทำให้สามารถขยายเครือข่ายผู้ที่ร่วมประชุมและวางแผนในการกระทำครั้งนี้ทั้งหมด 8 คนโดยเชื่อมโยงไปยังกลุ่มของนางสุภาพรและโยงไปถึงบุคคลที่อยู่ต่างประเทศคือนายมนูญที่ถือว่าเป็นกลุ่มนายทุนที่ให้เงินสนับสนุนซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดมีบางคนค่ะถูกออกหมายจับเพิ่มเติมในเรื่องของความผิดฐานก่อการร้ายรวมถึงความผิดฐานอ้างยี่และบางคนก็มีคดีความผิดตามมาตรา 112 ฐานหมิ่นสถาบันด้วยค่ะ